ให้เราใช้ปัญญาคิดอ่าน ให้เราตั้งใจอดทน พิจารณาตนของตน เดี๋ยวนี้ตัวของเราเกิดมาแล้วตั้งแต่ก่อนเป็นเด็กนอนหงาย มันร้องไห้ที่เด็กร้องไห้มันไห้ด้วยเหตุประการใด คือมันนอนแล้วมันเหนื่อย มันอยากจะย้ายกิริยา มันร้องไห้มันอยากจะหนีจากที่นอน มันอิดมันเหนื่อยในการนอน เมื่อแม่มาอุ้มเกิด หนีจากที่นอนมันก็หายร้องไห้ทันที อันนี้นะให้เราคิดนึกว่า ในการตัวของเราเกิดมาตั้งแต่เบื้องต้นจนตลอดมาถึงกาลบัดเดียว